รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต้นณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอ้อยเอาเจ้ากระบะอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ มาทำการตลาดนะคะ มาทำโปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ คันก่อนหน้านี้นะคะ ขายไปแบบเร็วมากๆนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามากันสายแทบไหม้เลยว่าแบบเอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมมาแล้วนะคะ ถ้าเห็นแล้วรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยมามาเลย ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Nissan Navara นะคะ NP สามร้อย นะคะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ กิ๊บๆ เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ได้สีขาวด้วยนะ คือคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่อ้อยว่าถ้าลงไปแล้วลูกค้าต้องให้ความสนใจดีมากๆเลย เพราะว่าราคาเนี่ยมันผ่อนสบายๆ เบาๆ กระเป๋ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันออปชันกันเลยนะไอ้อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แต่ว่าแอบเห็นนะ นี่เลยเหมือนน่าจะเป็นรอยหินกระเด็นใส่นะคะ ไฟหน้ามันจะมีแบบร้าวนิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ ทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่กิฟเลยค่ะ ถัดมานะคะ มาในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นสีเทาแล้วนะคะ มีกระจังหน้าที่เป็นขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูสวยงามและดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกันชนล่างนะคะ ที่แต่งคือมันเหมือนคล้ายๆ เหมือนมีชุดแต่งเนอะเพราะว่ามันเป็นสีเทาๆมาด้วยอะค่ะ ก็ดูโดดเด่นดีค่ะนะคะ สีขาวเต็มๆเลยนะ สีสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้อ้อยได้มาอ้อยยังไม่ได้เก็บสีไม่ได้ทำอะไรเลย สภาพกิ๊บๆแบบนี้เลย อ้อยแนะนำคือลูกค้าที่มาดูนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มากันต่อที่ล้อเลยค่ะ ล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ของนิสสันเลยสเปคโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลย สภาพยางยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะคะ ภายในนะคะมองเข้าไปในซุ้มล้อนะสวยมากๆ ยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะ ไม่มีคราบสนิม ไม่มีความเยิ้มของโช้คหรือเบ้าโช้คเลยนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ จะได้เป็นฝาครอบกระจกแบบโครเมียมค่ะ เส้นนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วิ่งเป็นเส้นเลยค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ทัศนวิสัยในการขับขี่ของผู้ที่ขับขี่ร่วมทางกับเรานะคะ จะเห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยกสูงนะคะ จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวบันไดข้างเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มีติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาด้วยนะคะ คันนี้เลยนะ ครบนะ มีทั้งแบบชุดกันชนหน้าไฟตัดหมอกอะไรทุกอย่างเลยนะคะ ถือว่าครบมากๆเลย รุ่นนี้นะคะ กุญแจรีโมทกับตัวที่บิดสตาร์ทจะแยกกันเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันดีกว่า ภายในตัวรถนะคะ ก็นี่เลยนะคะแผงข้างสีดำนะ อันนี้เป็นหนังนะคะ ก็สภาพใหม่ค่ะ ก็มีรอยถลอกนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ ขีดขูดทั่วไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่โครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ วิธีการเปิดแคปเออ อันนี้เปิดง่ายกว่า เพราะว่าเห็นได้ชัดกว่า คือบางรุ่นใช่ไหมคะ จะอยู่ด้านใน แต่นี้อยู่ข้างนอกเลย เปิดง่ายมากๆนะคะ มากันที่แผงข้างแคปก่อนเลยนะคะ สภาพใหม่ๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ เบาะแคปนะคะ ก็นี่เลยใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ตัวสภาพเบาะนะคะ ยังไม่มีการทรุดตัวนะคะ ไม่มีการขาดหรือย่นเลยนะคะ มาต่อกันที่ โครงสร้างเลยค่ะ นี่เลยโครงสร้างนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีว่าอาร์คครบครบไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะ เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งคันใช่ไหมคะ หารถไปขนของหรือเปล่า หารถไปทำมาหากินหรือเปล่าคะ ทางร้านเรามีติดตู้ทึบนะคะ หรือคอกให้ลูกค้าฟรีนะคะ ตอนนี้เรามีบริการทุกคันเลยนะคะ รถกระบะของเรานะคะ อยากจะได้เป็นตู้ทึบ หรืออยากจะได้เป็นคอกนะคะ เข้ามาคุยกัน หรือบางคนอยากได้ทรงซิ่งๆหล่อๆเลยค่ะ มาเลือกล้อแม็กไปได้เลยค่ะ เราฟรีให้หนึ่งชุดเลยนะคะ อันไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ มาในส่วนของตัวท้ายรถกันเลยนะคะ ด้านท้ายมีในส่วนของตัวการติดตั้งกันชนเสริมท้ายมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กันชนเสริมท้ายใหม่ๆเลยค่ะ ก็จะมีแบบร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะ ถ้าถามอ้อยนะ มันทั่วไปมากๆในรถปี หนึ่งสาม นะคะ ซึ่งพวกนี้ถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ นี่เลยเห็นไหมเอ่ยว่ามันมีกล้องมองหลังติดตั้งมาด้วยนะคะ ออปชั่นครบมากๆนะคะ ได้ทั้งกันชนเสริมท้ายชุดแต่งกล้องมองหลังนะคะอ่ามาต่อกันที่ตัวแม็กไลเนอร์นะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ นี่เลยสภาพใหม่ๆอ้อยว่าเขาแทบจะไม่ได้ขนของแหละ แค่ติดกันรอยขีดขูดขนเบาๆนะไม่มีการขนหนักแน่นอนนะคะ มาดูกันที่โครงสร้างต่อเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตเดิมนะไม่มีไขนะคะน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ ใช้งานมาดูแลมากๆ ฝาท้ายหนักมากค่ะ โอเค มาต่อกันเลยนะคะ ที่ด้านข้างตัวรถเลยนะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็เวลาที่เติมน้ำมันเหมือนเดิมค่ะ จะมีสลากแปะอยู่ที่ฝาถังเลยนะคะ สามารถดูจากตรงนั้นได้เลยนะ ว่ารถคันนี้รองรับน้ำมันอะไรนะคะ มาต่อกันที่ภายในเปิดง่ายอ่ะชอบดูคือดีอ่ะเขาดีไซน์ออกมาทำให้การใช้งานมันดูค่อนข้างง่ายนะคะมาต่อกันที่แผงข้างเลยค่ะสภาพใหม่ๆเลยนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะวางแก้วน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีลำโพงมาให้ด้วยถือว่าโอเคมากๆนะคะ มากันที่โครงสร้างนะคะไล่เรียงกันมาต่อเลยนะเม็ดอาร์คเดิมๆเรียงตัวสวยกลมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะการันตีว่าโครงสร้างเดิมๆนะแผงข้างด้านหน้าบ้างนะคะนี่เลยนะคะจะเป็นแผงข้างสีดำนะบุด้วยหนังที่มันเป็นแบบจุดๆนะคะอันนี้คือหนังนะสภาพใหม่ๆเลยค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะคะโครงสร้างนะคะนี่เลยเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีว่าโครงสร้างเดิมๆเลยนะ โอเค มากันครบรอบคันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะห้องเครื่องเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนเลยนะวิธีการเปิดเหมือนเดิมเลยค่ะยกฝากระโปรงขึ้นนิดนึงนะคะแล้วดันดันไปทางด้านซ้ายนะคะของนิสสันนะคะตัวค้ำจะอยู่ฝั่งขวานะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะรุ่นอื่นจะอยู่ฝั่งซ้าย มากันที่ห้องเครื่องเลยนะคะเครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสภาพห้องเครื่องใหม่ๆใหม่จริงๆนะห้องเครื่องนี่คือแบบเออเจ้าของเดิมคือดูแลมาดีมากๆนะคะก็ลูกค้าที่ซื้อไปสามารถใช้งานได้ต่อเลยสีแต้มจากโรงงานบางอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะอันนี้ที่ร้านการันตีให้นะแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆเลยค่ะโอเคมาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะนะคะฝากระโปรงหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวไล่เรียงกันมาที่คานหน้าเลยนะ คานเดิมนะคะรูกลมเรียงสวยนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการชนจากด้านหน้าแน่นอนนะคะ ไปกันที่ฝากระโปรงเช่นเดิมค่ะใช่รถฝาอาฝาเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะแล้วก็ที่สำคัญที่ทุกคนอยากรู้เลยคือแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจก็ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมาเลยนะคะแผ่นเพจเดิมๆเลยค่ะเป็นยังไงคะห้องเครื่องสวยๆขนาดนี้แล้วภายในจะสวยขนาดไหนคะเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยค่ะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ภายในของเจ้า Nissan Navara คันนี้แล้วนะคะภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะทั้งเบาะคนขับและคนนั่งแล้วก็ตัวเบาะแคปเลยนะคะสเปคโรงงานเลยนะเบาะหนังเนี่ยสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะคะตามการใช้งานยังไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำนะคะยังไม่ต้องเสริมฟองน้ำเลยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลมาดีมากๆเลยค่ะโอเคเรามาไล่เรียงกันต่อที่ออปชันเลยนะได้ในส่วนของตัว Airbag นะคะคู่หน้าสองฝั่งซ้ายขวานะคะสภาพคอนโซลใหม่ๆเลยค่ะแล้วก็มีที่วางของแบบเออตรงเนี้ยอ้อยชอบนะอ้อยรู้สึกว่าบางทีแบบ พวกบัตรจอดรถบัตรทางด่วนหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เราแบบเงินหรืออะไรเงี้ยที่เราต้องแบบใช้บ่อยๆเอาวางตรงนี้มันหยิบสะดวกดีนะคะถัดมาเลยค่ะในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้ก็แสดงผลวิทยุนะคะแล้วก็ตัวกล้องมองหลังที่มีติดตั้งมาที่เมื่อกี้สักเมื่อสักครู่อ้อยรีวิวไปนะคะโอเคด้านล่างตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยค่ะพัดลมแอร์ความเย็นทิศทางของแอร์นะคะเลือกปรับตามนี้ได้เลยนะแล้วก็มีที่ชาร์จไฟในรถนะคะอยู่ตรงนี้เลยไฟฉุกเฉินก็กดง่ายถนัดมือมากๆเลยนะคะเกียร์ได้เป็นเกียร์หก speed นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed แล้วนะคะ แล้วก็โหตรงนี้คือดีอ่ะคือส่วนตัวคือชอบรถที่มีที่วางแก้วเยอะๆเพราะว่าเป็นคนที่บอกแล้วว่าชอบกินขนมบนรถรู้สึกว่ามันเพลินดีเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยนะคะดีมากๆเลยนะคะได้ที่วางแก้วสองตำแหน่งที่วางของด้านข้างของอ้อยก็ยังมีอีกซ้ายขวานะคะที่สำคัญนะคะกระจกมองหลังนะคะตัดแสงอัตโนมัติบางทีเราวิ่งทางไกลๆต่างจังหวัดนะคะขับรถอ่าพวกรถบรรทุกขับตามนะคะที่มีความสูงอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าคือมันแยงตาเรานะคะอันนี้คือตัดแสงให้อัตโนมัติเลยนะคะ มาที่ช่องเก็บของกันต่อเลยนะนี่เลยนะคะช่องเก็บของก็มีตามนี้เลยอันนี้ก็คือป้ายภาษีหมดหกห้านะคะ นี่เลยนะแล้วก็รีโมทก็คืออาจจะเป็นการเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอตรงนี้เลยค่ะช่องเก็บของกระจุกกระจิกเยอะมากๆเลยอ่ะโอเคนะคันนี้อ้อยว่าภายในคือเขาดูแลมาดีมากๆนะคะใหม่เลยล่ะมาที่หน้าพวงมาลัยกันบ้างเลยนะคะพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถเปลี่ยนเพลงนะคะปรับเปลี่ยนเพลงจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ Nissan Navara คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวระบบ Cruise Control ค่ะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเป็นไงคะออปชั่นน่าสนใจมากๆเลยนะคะในรถกระบะนะคือน้อยคันมากนะที่จะมีขวาสุดตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะคะฝั่งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาแล้วก็สามารถปรับกระจกปรับพับอะไรได้เลยนะคะจากสวิตช์ตรงนี้เลยขวาสุดของอ้อยนะคะอ้อยว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เขาดีไซน์ออกมาอ้อยว่ามันกดง่ายเพราะว่าเนี่ยเวลาที่เราขับคือเราไม่ต้องแบบเออไปไกลอ่ะคือมันมันดีไซน์ออกมาโอเคมากๆนะคะก็เป็นออโต้หนึ่งฝั่งนะคะคือฝั่งคนขับแล้วก็ที่ล็อกกระจกแล้วก็ central lock นะคะอยู่ตรงนี้เลยนะ อยากรู้เลขไมล์กันแล้วใช่ไหมคะว่ารถสิบปี สิบเอ็ดปีด้วยเลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะเฉลี่ยปีละประมาณหมื่นโลนะคะถือว่าทั่วไปมากๆนะคะลูกค้าดูแลถึงทุกอย่างจบค่ะเอาเจ้าของใหม่เอาไปใช้ happy แน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงอ้อยจะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะก็ดูไอรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะน่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญนะคะออปชั่นครบๆเต็มๆแบบนี้ได้สีขาวขนาดนี้นะคะขาวสวยมากๆเลยค่ะโอเคเดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะรถที่ไอ้เอามารีวิววันนี้จะเป็นเจ้า Nissan Navara นะคะ NP สามร้อย ปี สองพันสิบสาม ค่ะราคานะคะวันนี้อ้อยเอามาขายเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะฟังไม่ผิดค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆนะคะเพียงเดือนละแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าที่อยากได้รถไปทำมาหากินนะคะ เข้ามาคุยกันค่ะ จะอยากได้ติดตู้ทึบ หรืออยากจะได้ใส่คอกนะคะ ติดต่อให้เข้ามาได้เลย หรืออยากได้จัดทรงแบบซิ่งๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้ณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการค่ะ ยังไม่หมดค่ะโปรโมชั่นนะคะ ยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าฟรี หนึ่ง ปีแรกเลยค่ะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดสัญญาค่ะ หรืออยากขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน หรืออยากขับผ่อนสบายๆ ยาวๆเลยค่ะ สูงสุดที่ แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านให้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดไหนในประเทศไทย ณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการค่ะ ลูกค้าที่ได้รถเราไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะคะ ถ้าอยากได้รีบโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า ค่ะ หรือช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะคะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ หรือช่องทางทาง Facebook นะคะ มีเจ้าหน้าที่บริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ลูกค้าหารุ่นไหนอยู่นะคะ หรืออยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าอ้อยมีอ้อยจะรีบเอามารีวิวให้เพื่อนๆกันดูกันเลยค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบรบกวนกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.